ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาแนะนำนักเตะ1คนเลยฮะที่น่าจะมีติดทีมไว้ครับจะเป็นใครครับเพชรในตมหรือเปล่าเราต้องมาเริ่มรับชมกันแล้วเลยฮะ
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. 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 Turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ